สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันพฤหัสนี้มีมาฝาก 3 EP ครับ เช่นเคย แต่วันนี้ 3 EP ล้วนอยู่ในศึกยูโรป้าลีกทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็คือมี EP ละ 2 คู่อ่ะ ก็ไล่เรียงกันไปฟังให้ครบ ชอบตัวไหนจัดไป ไม่ชอบตัวไหนตัดทิ้ง เรามาเริ่มต้นลุยกันที่ EP 1 ครับ 2 คู่ มักเซไบรตัน ฝ่ายหมวกเวสต์แฮม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปครับ เกมคู่แรก มักเซกับไบรตัน ศึกยูโรปาลีกแข่งขันกันตอน 5 ทุ่ม 45 ไบรตันทีมเยือนบุกต่อปอปา เป็นเกมในกลุ่ม B สถานการณ์เกมแรกครับ มักเซ บุกไปขอแบ่งแต้มกับอาแจกมาได้ 3-3 มีแล้ว 1 คะแนน ในขณะที่ไบรตันเกมแรกเปิดบ้านแพ้ AEK เอเธนไป 3-2 ยังไม่มีคะแนนเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้คือทีมหนึ่งมี 1 คะแนน อีกทีมหนึ่งไม่มีคะแนนเลย ผลแพ้ชนะจึงมีความสำคัญมาก ทั้งมังเซแล้วก็ไบรตัน อย่างไรก็ตามทีก็สำหรับเกมคู่นี้ บอลฝรั่งเศสเจอกับบอลอังกฤษ ไปส่องพูดูแฮนดิแคปต่างเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 ราย เลือกที่จะเชื่อใจไบรตัน ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน 5 ราย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องหมักเซเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นทั้งหมด พูเลือกไบรตันแบบชัดๆจัดๆเลย ไม่กลัวเหลี่ยมเสมอไม่กลัวเหลี่ยมเจ้าบ้าน แฮนดิแคปปอปลาของไบรตัน เจ้าก็เลือกจ่ายลดลงทางฝั่งทีมเยือนบอลต่อ 5 รายครบถ้วน ในขณะที่ช่องบอลรองเจ้าบ้านก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นครบถ้วน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลต่อนอกบ้านอย่างไบรตัน เมื่อเจ้ามั่นใจอย่างนั้น ก็จัดไปครับ วางใส่ต่อไบรตันครับ เป็นทีเด็ดตัวเล่นสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 1 ศึกยูโรปาลีกประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้อยู่ต่อไบรตัน คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลด้วยแฮนดิแคป ฝ่ายบวกกับเวสต์แฮม นะศึกยูโรป้าลีกแข่งขันกันตอน 5:45 เช่นกัน ฝ่ายบวกต่อที่-10จริงๆแล้วมันก็ราคาเดียวกันนั่นแหละนะฝ่ายบวกเวสต์แฮมก็-10นี่แหละมีแค่น้ำ เป็นเกมที่ดูแล้วสูสี ทั้งคู่ อยู่ในกลุ่ม A และทั้งคู่ ต่างก็มีแล้ว3คะแนน จากการเก็บชัยชนะได้ในเกมแรกเหมือนกัน นะครับฝ่ายบวกก็บุกไปชนะโอลิมปิกอสได้ เวสต์แฮมก็ชนะทาง มัสคาร์ โทโปราได้ เพราะนั้นเกมนี้ถ้าเสมอก็ เรียกว่าแบ่งกันไปทีมละคะแนนทั้งสองทีมก็จะมี4คะแนน โอกาสจูงมือเข้ารอบก็มีมาก แต่ถ้าทีมหนึ่งทีมใดชนะได้ ก็เรียกว่า ทางค่อนข้างสะดวกมากสุด ส่วนทีมที่แพ้ก็ต้องไปลุ้นอีกคู่หนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะ ก็เรียกว่าก็วัดกันดูนะครับว่าวันนี้ ทีมใดจะ เก็บชัยชนะได้หรือจะแบ่งแต้มกันไปนะเพราะว่าดูจากราคาแล้วสูสีกันเหลือเกิน อย่างไรก็ตามครับเมื่อส่องพูลด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย เลือกมองไปที่โอกาสเสมอ เป็นหลักสำคัญปรับราคาลดลงทั้งหมดเลย ช่องเจ้าบ้านปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายไม่เชื่อไม่กลัวว่าฝ่ายบวกจะชนะ ช่องทีมเยือนก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ครับเพราะปรับขึ้น4ลดลง1ไม่เชื่อเวสต์แฮมจะชนะ ตัวพูเลือกโอกาสเสมอ ตัวแฮนดิแคปมีแค่น้ำก็คือ-10อย่างที่บอก แต่ปรากฏว่าไอ้แฮนดิแคปที่มีแค่น้ำ-10พอจะต้องเลือกข้าง เจ้า4-1เสียงข้างมากกับเลือกที่จะเชื่อใจเวสต์แฮมมากกว่าฝ่ายบวก เพราะปรับราคาลดลง4-1ในช่องทีมเยือน และปรับราคาเพิ่มขึ้น4-1ในช่องเจ้าบ้าน เพราะนั้นถ้าอ่านรวมกันก็คือเกมคู่นี้ถ้าไม่จบด้วยการเสมอกันไป ก็น่าจะเป็นเวสต์แฮมที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ อยู่กับเวสต์แฮมครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 1 ศึกยูโรป้าลีกประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ บทสรุป EP 1 ศึกยูโรป้าลีก เป็นคู่ที่แข่งขันกันตอน 5:45 ทั้ง2ตัวเลยนะ ก็ปรากฏว่า เกมคู่แรก มาร์เซย์กับไบรตันให้เลือกอยู่ต่อไบรตัน คู่ที่2ไฟบวกกับเวสต์แฮม ให้เลือกอยู่เวสต์แฮม นี่คือ EP 1 ประจำค่ำคืนพฤหัสนี้ครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 2 ยังไม่ได้ฟัง EP 3 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้งโอเคนะ